สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่3กันยายนพุทธศักราช2566นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาประมาณบ่าย 2:30เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นหว่าหวานกเขาขม11พบกับทางด้านสายรุ้ง SP กันศาสตร์แพะมินบุรีพิกัดน้ำหนัก121ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นอำนาจเดชศิษย์นายกโมดพบกับทางด้านสัมปางามปอประมุข พิกัดน้ำหนัก115ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นดากี้นกเขาขม11พบกับทางด้านเอ็กตร้าเพชรชมพูพิกัดน้ำหนัก140ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ เพชรสมานสอสมานคาเมน เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นวันนี้รับการมาเยือนของ ดีเซลเล็กบิวเจซีพิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนิดนึงนะครับคู่แรกนั้นหว่าหวากับทางด้านสายรุ้ง มา121ปอนด์เท่าพิกัด อำนาจเดชมา115ปอนด์เท่าพิกัดสัมผางามก็มาเท่ากันนะครับ115ปอนด์ คู่ที่3ดากี้มา 140.8 ลดไป 0.8 ส่วนทางด้าน เอ็กตร้า มา140ปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่เป็นน้ำหนัก คู่ที่3คู่เอกของรายการเพชรสมานมา123ส่วนดีเซลเล็กมา 123.2 ลดไป 0.2 น้ำหนักทั้ง4คู่นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นสายรุ้งเป็นต่อ53นะครับสายรุ้งเป็นต่อ53อำนาจเดชเป็นต่อ32อำนาจเดชเป็นต่อ32ดากี้เอ็กตร้านะครับเอ็กตร้าดากี้เป็นต่อ54นะครับดากี้เป็นต่อ54เพชรสมานดีเซลเล็กเพชรสมานเป็นต่อ 11-8 นะครับนี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 นะครับลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ราคาเรทเปิดมาคุณมันชก2วัน3วันเลยนะครับ เข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไปจดบันทึกไว้นะครับนำมาเป็นข้อมูลเปรียบเทียบ กับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนมวยชก แล้วก็ราคาสดๆจากขอบเวทีไหลไปทางไหนนะครับเราก็จะได้รู้ แต่เห็นด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับและที่สำคัญฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480ผมพร้อมให้คำแนะนำ SPK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับและก็ที่นี่ราคา100 บาท200 บาท เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้หลักประกันใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ SPK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคง ทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผลคู่แรกนั้นว่าหวานของเขากม.11 เจอกับสายรุ้ง ว่าหวานี่ซ้ายเนียนหนักแรง เข่าในขวางหน้าดันแทงแต่ว่าการผ่านมวยร่างกายยังไม่แกร่งเท่าไหร่ มาเจอกับสายลุงสายลุงเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคม แต่ว่ารูปร่างดูจะเสียเปรียบนิดหนึ่ง ฝีมือนี่ดูจะมารองนิดหนึ่งแต่ว่าความแข็งแกร่งนี่เป็นต่อเยอะ ต้นนี้อาจจะเบียดแต่ว่าปลายผมมองว่าหวาหวาต้านไม่อยู่ ปลายหวาหวานี่ไม่น่าต้านอยู่ ว่ามาเนี่ยรอลุ้นสายรุ้งเอสพีคันศาสตร์แป้มินบุรีท้ายๆ เข้าในแข็งแกร่งเดินต่อยเดินเตะเดินจับเดินตีเบียดผ่านท้ายๆนะครับ คู่ที่2อำนาจเดชศิริยกโมดเจอกับสัมปางามพอประมุข อำนาจเดชนี่แข้งเนียนเข่าในแข็งแกร่ง แต่ว่าช้านิดหนึ่ง ฝีมือมวยดูจะไม่ทันกับสัมปางามนะ สัมปางามในตีนแรงหมัดหนัก เข่าในก็แหลมกระดูกดีแต่ว่าหยุดไปนาน กลับมาหายใจไว้ที่ศึกจิตเมืองนนท์นี่ 3-4 ไฟก็พอดูได้ แต่ว่าเป็นมวยที่โดนหมัดไม่ได้ วันนี้อำนาจเดชเป็นมวยเข่า ซึ่งมีหมัดเสริมต้นๆนี่สูสีแน่ เพราะว่าสัมปางามฝีมือดีฉลาด อำนาจเดชเข้าไปนี่อาจจะเจอหมัดเจอศอกร่วงหล่นได้เช่นเดียวกัน คู่นี้มีโอกาสนับน็อก 90% เลยนะครับ ต้นๆเนี่ยอำนาจเดชมีโอกาสเดินไปรับหมัดรับศอกร่วงหล่นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าปลายๆเนี่ยถ้าไม่ล่วงไม่หล่นอำนาจเดชเดินจับเดินตีมีหมัดมีศอกเสริม ซัมป่างามก็มีโอกาสโดนนับโดนน็อกเช่นเดียวกันคู่นี้มีโอกาสนับน็อกเยอะมาก แต่ผมมองว่าซัมป่างามต้นๆไปก่อนแน่นอน รองไว้ราคามีโอกาสพลิกมาเป็นต่อ ก็ตัวบางทุนเอานะครับ และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยนะคู่นี้ เจ้าที่ซัมป่างามพอประมุขนะครับคู่ที่3ดากี้นกเขากม.11 เจอกับเอ็กต้า เพชรชมพูดากี้เนี่ยเพชรไม่เขาไม่มีตาสู้ดีเขาในแข็งแกร่ง เดินจับเดินตีเด้งแทง ส่วนเอ็กต้านี่เขาในแหลมแทงเจ็บสูงยาวแต่ว่าความมั่นคงช่วงหลังน้อยร่างกายไม่ค่อยดี เรทเปิดมาแค่ 5-4 ผมชอบมากนะครับ ให้เป็นทีเด็ดนะครับราคาไม่ห่างแต่ผมชอบมากให้เป็นทีเด็ดในรายการวันนี้ดากี้นกเขากม.11 คู่ของรายการวันนี้ก็เพชรสมานสอสมานคอมเมนต์เจอดีเซลเล็กคู่นี้ใกล้เคียงกันมาก เพชรสมานนี่เป็นมวยเจ้าถิ่น หลักเหลี่ยมดีแข้งเนียน ฉลาดเขาเกมดีเซลเล็กก็แข้งเนียนเขาในแข็งแกร่ง ต้นเพชรสมานไปก่อนแน่นอนมีลูกศอก มีลูกหมัดคม มีความฉลาด ต้นไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วราคาไหลเข้าตัวบางทุนเอา ดีเซลเล็กชนะคือพลิกชนะท้ายๆ และมีโอกาสม้วนเดียวจบด้วยครับเหมือนคู่นี้เพชรสมานอาจจะกินไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็กินเลย นะครับผมชอบที่เพชรสมานสอสมานการเมน สรุปไม่รักมาชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบที่ความแข็งแกร่งของสายรุ้ง เอสพีกันศาสตร์แพ้มีนบุรีคู่ที่2เข้าไปที่ซัมปางามปอบมุกรองไว้มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเข้าตัวบางทุนเอาต้นฝีมือดีกว่าปลายปลายอาจจะต้านเขาต้านหมัดศอกไม่ได้แต่ว่าเข้าตัวบางทุนเอานะครับ คู่ที่3ชอบที่ดากี้นครกม11วันนี้แกร่งกว่าร่างกายดีกว่า ความมั่นคงความมาตรฐานดีกว่าช่วงนี้น่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายเป็นทีเด็ดในรายการครับ คุยของรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรสมานสสมานกาเพนเจ้าวันเจ้าถิ่นฝีมือดีกว่าเข้าแล้วหรือหมกตัวบางทุนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ